สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสแกนไวรัสนะคะ ของเครื่องมือถือ Android นะคะสำหรับมือถือของใครที่มีปัญหาติดไวรัสโฆษณาเด้งบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองมาทำตามขั้นตอนนี้ดูนะคะ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Play Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Avira Security นะคะ จะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นคล้ายๆรูปร่มอะค่ะ อยู่ในกรอบสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ แต่เครื่องนี้คือทำการติดตั้งแล้ว แต่สำหรับเครื่องใครที่ยังไม่ติดตั้งก็โหลดติดตั้งก่อนนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิด เพื่อทำการสแกนไวรัสนะคะ ค่ะ แล้วก็เริ่มสแกนได้เลย ค่ะ หลังจากที่ทำการสแกนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้รีสตาร์ทรอบหนึ่งนะคะ รับรองค่ะว่าปัญหาที่โทรศัพท์ติดไวรัสหรือโฆษณาเด้งขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยหายไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ถ้าใครเจอปัญหานี้ลองนำไปใช้ดูนะคะ